อามาใครอ่ะ อามาจะยังสวยอ่ะ อามาอสอสอกันมาอสอมา อืมเดี๋ยวสิมา มักหอมแม่มาหน่อยนี่อืมเดี๋ยวสินอีเสียสินมาอีเสีย อืม เนี่ยไอ้ถุงเงินเนี่ยตื่นหลับตื่นตื่นอยู่เนี่ยไอ้ถุงเงินเนี่ย ไอ้ถุงเงินเนี่ยหลับหลับตื่นตื่นอยู่เนี่ยถุงเงินเนี่ย ฝนตกแม่ไปไหนไม่ได้เราเลยกวนพวกเธออยู่นี่แหละไปเตือนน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 ะแม่อยู่นอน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  ถุงทอง ถุงทองหนาวไหมลูกฝนตกหนาวไหมลูกอืม ฝนตกหนาวไหม สามเดือนกว่าสวยขึ้นนะนะคนหนูสวยขึ้นนะนะ หนูไม่ดำปืดปือมันเก่าแล้วนะเด้อ อืม เฮ้ย ถุงทอง ถุงเงินจะหลับหรือจะเล่นนะลูกอืมจะหลับหรือจะเล่นจะหลับหรือจะเล่น อืมเล่นกับแม่ไหมลูกเล่นกับแม่ไหมแม่จะไปนอนแล้วนะฝนตกแล้วเนี่ยฝนตกไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ <laughs>